คุณเห็นรถมันติดใช่ไหม แค่อ้างคำเดียวว่าแก๊สหมด แล้วคุณก็เอาเวลาไอ้ตัวเนี้ย เอาไปรับฝรั่งมันจะคุ้มทุนกว่า แค่3 ชั่วโมง คุณกำไรแล้วคุ้มทุนแล้วมิเตอร์มันก็กด นี่เขาทำมาเยอะครับไอ้คุ้มทุนอย่างเงี้ย ใช่ไหม นี่คือเป็นตัวอย่างที่
เหี้ยครับ
มึงเป็นใคร
คุณคิดได้แค่นี้เหรอ ผมก็อยากมีความสุขมากกว่าครับ
ความสุขมันกินได้เปล่าวะ
อยากจะทำของดีๆ สิ่งดีๆ ตื่นขึ้นมาตี 3ตื่นมาผมก็มาทำสังขยา สังขยาใบเตย สังขยาชาไทย การเอาเปรียบผู้บริโภคไม่เจริญหรอกครับ ถึงแม้ธุรกิจของผมจะไม่ใหญ่โต แต่ผมก็ไม่เคยดูถูกอาชีพตัวเอง วัตถุดิบที่ผมคัดสรรมาผมก็พยายามเลือกดีๆ เพื่อที่จะทำให้สินค้าที่ผมผลิตออกมา มีคุณภาพและอร่อยที่สุด โดยที่ไม่จำเป็นต้องขายแพงครับ เอาแค่พอเราอยู่ได้ คนซื้อก็อยู่ได้ สำหรับสินค้าผมนะ ถ้าคุณไม่มีเงิน ผมแจกฟรี ได้คนละ3ชิ้นขึ้น ก็มีผู้สูงอายุ คนท้อง คนพิการ คนยากไร้คนจรจัดไง ผมแจกฟรี
จะบ้าเหรอ ของซื้อของขายมึงเอาไปแจกมึงบ้าหรือเปล่า มึงทำให้ตายหาก็ไม่รวยอย่างนี้
คุณคิดว่าคุณทำถูกแล้วเหรอ
ต้องลดต้นทุน
ผมเพิ่มความสุข
เพิ่มราคาแพงๆแล้วตัวคุ้มทุนน่ะ
ผมแจกฟรี แค่เห็นรอยยิ้ม ผมก็คุ้มแล้ว
ถ้าทำครบ3อย่างนี้ได้นะมึงรวย
ทุเรศ
มึงรวยยังฮะมึงแจกแล้วมึงรวยยัง
ทำไมต้องอยากรวย ยิ่งรวยก็ต้องยิ่งหวง พอหวงมันก็ทุกข์ รวยด้วยการคดโกง กดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบ กับรวยด้วยความซื่อสัตย์ เงินทองที่คุณหามา คุณเอาไปได้ไหม แม้แต่ร่างกายคุณคุณยังเอาไปไม่ได้ ความสุขผมคือการแบ่งปัน การเอื้อเฟื้อ ผมก็ช่วยเหลือเท่าที่ผมพอจะช่วยเหลือได้
ช่วยแบบพอดี มีแบบพอเพียง
ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศทำได้ครับ ถ้าคิดจะทำจริงๆ
ด่ามากี่คำเหี้ยโคตรเจ็บ ใครก็เอาอะไรเพิ่มมาหูกูหน่อย <laughs> เอาถั่วฝักยาวให้น้อยลงนะนั่งกับแท็กซี่เองได้ขับแม่งรับฟรีหมด
นี่พอเดาได้หรือยังว่าพระอาจารย์จะมาหัวข้ออะไร มี4ตัว พอเพียง วินัย ซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็จิตอาสา เราคิดว่าวิดีโอนี้ให้อะไร เอาใครว่าวินัย พอเพียง ซื่อสัตย์สุจริต จิตอาสา จริงๆในวิดีโอเนี้ย ให้หลายอย่างมากๆแต่ที่เด่นชัดที่สุดคือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต การไม่เอาเปรียบกับผู้บริโภค แต่เป็นจิตอาสาก็เป็นได้คือเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน จะเป็นเรื่องพอเพียงก็ได้ เป็นได้หลายอย่างหรือจะเป็นเรื่องของวินัยก็ได้ แต่ที่เด่นชัดคือซื่อสัตย์สุจริตฉะนั้นวันนี้หัวข้อของพระอาจารย์ก็คือ อย่าหลุดขำอย่าหลุดขำอย่าหลุดขำ นี่วันนี้พระอาจารย์จะมานำเสนอหัวข้อซื่อสัตย์สุจริตซึ่งคุณธรรมเนี่ยสำคัญมาก โดยเฉพาะคนที่เป็นระดับสูงนี่ต้องมีคุณธรรมข้อนี้ไม่งั้นก็จะชิบหายกันทั้งประเทศนะ ถ้าไม่มีคุณธรรมข้อนี้ อาจารย์ก็เลยเอาภาพของผู้นำมาเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยผู้นำจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ส่วนผู้นำจะมีความซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวก่อนเข้าสู่เนื้อหาพระอาจารย์ขอแนะนำตัวก่อนละกัน เมื่อกี้ได้รู้จักเพียงเบื้องต้น ชื่อจริงของพระอาจารย์ชื่อว่าพระพิธิวัฒน์ปุญญกุสโล ก็นามสกุลก็วาสุกิน ปุญญกุสโลนี่ก็เป็นฉายาก็แปลว่าผู้ที่มีความฉลาดในบุญทั้งหลาย หน้าตานี่แหละฉลาดในบุญ แต่ชื่อนี้อาจจะจำยากหน่อย เดี๋ยวให้ชื่อเล่นใครรู้จักชื่อเล่นพระอาจารย์บ้าง เคยเห็นหน้าไหมหน้าแบบนี้เคยเห็นไหม ไม่เคยเหรอ พวกเราไม่รู้จักคนดังซะแล้ว พระอาจารย์ชื่อเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งที่ชอบออกทีวีบ่อยๆอ่ะ ฮะ รู้ได้ไง รู้ได้ไง รู้ได้ไงอ่ะ โอ้โหเดาเก่งมากเลย เดาครั้งเดียวถูกเลย พระอาจารย์ชื่อว่าโอโม่เรียกหลวงพี่โอโม่เรียกพระอาจารย์โอโม่ก็ได้แล้วแต่ ปัจจุบันก็อายุ 24 แล้วเข้าปีที่ 25 บวชมา 4 พรรษา แต่ว่าบวชเณรมาด้วยประมาณปีกว่าๆก็รวมๆแล้วก็อยู่ในผ้าเหลืองนี้ก็5 ปีกว่าถึง 6 ปีแล้ว แต่ก่อนที่พระอาจารย์จะเข้ามาสู่ความเป็นผ้าเหลืองเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าพระอาจารย์จบมาจากที่ไหน